สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะครับ VG Hipster นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire นะครับ เดี๋ยวไปลงแรงเลยดีกว่า อุ๊ย เริ่มแล้ว มา อืม จะลงไหนดีเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว อืม เอ้ย ไม่รู้เลยแฮะ <laughs> ไอเดี๋ยวเดี๋ยว ลงพริกก็ได้ ไอช่วงนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ด้วยเปื่อยมาก ฮะ ลงแล้ว นี่มา นี่ นี่คือบ้านประจำหลักของผมนะครับ บ้านเล็กๆ เนี่ย เห็นยัง ใช่ บ้านด้านหน้าผมนี่แหละ บ้านนี้คือบ้านประจำหลักของผมนะ ที่ผม เล่นโซโล่แรงค์มาตลอด <laughs> เดี๋ยว โอ้โห มีแต่กระสุน แบบ อุ๊ย โอ๊ย ได้ละ โอ้ ปืนนี้ไม่ดีอ่ะ มัน มันก็ดีอยู่แหละ แต่ เดี๋ยวเจอช้าอย่างงี้ อืม สวย ได้สอง สองยาว ถือว่าได้อยู่ เอา เอ็ม พี เนี่ย เฮ้ย ใช่ไหมวะ <laughs> ลืมชื่อ ยู เอ็ม พี ใช่ เออ ยู เอ็ม พี อืม สวย เก็บกระเป๋าเวลหนึ่งไปก่อน อุ๊ย ได้ โอเค ถือว่าดีอยู่ แต่ไม่ค่อยชอบสองยาวเลยทุกคน คือมันแบบ ไม่รู้อะ มัน มันก็ดีนะ มันยิงแรงอยู่นะ แต่ตอนยิงกดค้างนี่ มันคือแบบยิงไม่โดนเลย สวยสวย กระเป๋าสองถือว่าเก็บของได้เยอะอยู่ อุ๊ย กระเป๋าสาม ไป ช่วงนี้ผมก็แบบ อืม ไม่รู้ทำไงดี ไม่รู้จะเล่นอะไรอะ ง่ายๆคือ ขี้เกียจละ ผมก็เลยมาลงแรงเล่นนี่แหละ ชิวๆนะทุกคน ไม่ ไม่เครียด แต่ก็มีความร้อนอยู่ <laughs> มีคนไหมวะ เฮ้ย ไม่น่ามีนะ เดี๋ยวค่อยๆลงไปดีกว่า อันนี้เขาไม่เรียกว่าค่อยๆละ เอาของหายหมดเลย โดนฟาร์มไปหมดเลยอะ โอ้โห ถ้าจะฟาร์มอย่างน้อยก็เหลือของให้หน่อยก็ได้ <laughs> หายหมดเลย โอ้ย ทุกคนมันมีความแหลกอะที่ผมไม่ค่อยชอบ อัดอัดในโทรศัพท์คือมันแหลกอะแหลกมากไม่ค่อยชอบอัดคลิปอะ ดูมันมีความแหลกอะมันไม่ลื่นเลยอะ มันน่าจะเกี่ยว พื้นที่หรือเปล่าหรือยังหรืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้คือแหลกมาก ผมไม่รู้ผมจะยิง ผมผมจะฆ่าเว้ย ผมจะยิงคนได้ไหม ดูก่อน ต้อง เรื่อยๆเฮ้ยเจอคน เฮ้ยแป๊บเราต้องเนียนไว้เราเป็นคนใจเย็นๆละ เราไม่รีบเราไม่รีบเฮ้ย ปุ๊บ โอ้โหไม่โดนหัวเลย เอ้ามันแอบ หลบก่อน เฮ้ย มันหายไปไหนอะทุกคน เอ้ามันหายอะ เดี๋ยวมันวิ่งมาแล้วมันก็หายเลยเหรอ เดี๋ยวนะหายไปไหนวะ เอ้าหาย เอาหายไปไหนวะเนี่ย หายไวมาก โอ้ อือหือ หายแบบไวไว เอ้าทุกคนมันหายไปแล้ว หาย เอ้า เดี๋ยวมันหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ โหวิ่ง วิ่งตามหา หายไปไหน มันไม่น่าจะเป็นพุ่มหญ้ามั้งถ้ามันเป็นพุ่มหญ้าผมก็เห็นแล้วอะแต่นี่คือไม่มีพุ่มหญ้าเลย โอ้โหหายเฉยเลยถือว่าปล่อยไปละกัน ไม่หายไปไหนวะเนี่ย ถ้าผมหลุดพูดคำหยาบหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ <coughs> โอ้ย เสียงไม่ค่อยดีที่ช่วงนี้ เสียงมาหายมาหาย โอ้ยดูดิทุกคนแหลกมากเลย ดูคือแหลกแหลกมาก ไม่ค่อยอยากอยากอัดคลิปในโทรศัพท์ก็คือแบบนี้แหละมันแหลก <coughs> โอ้ยคนเมื่อกี้คือผมยังงงอยู่เลยอะอยู่ดีมันก็หายไปเฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะตามล่าหาคนนะ คือผมผมจะฆ่าคนได้ไหมเนี่ยแหลกมาก อุ้ย สวยได้หมวกสองอุ้ยข้างเหมือนเห็น อะไรแบบๆอุ้ยคาสวยได้คาละ คาแต่งนะ แต่ผมไม่ชอบคาเดี่ยวเลยอยากได้คาคู่ มันจะได้สับได้ดี แต่ต้อง แต่เราต้องเอา อุ้ย เจอซอง ซองแปดนัด แปดหรือเจ็ดวะ <laughs> ไม่รู้ ตลอด ตลอดที่ผมเล่นมานี่ผมไม่รู้เลย ไม่รู้หาอะไรเลย เล่นไปงั้นแหละ โอ้ย ไม่ค่อยอยากได้คา ไม่ดิ อยากได้แหละ แต่อยากได้คาแบบมาคู่มากกว่า คือคาเดี่ยวคือมันสับไม่ ไม่ไวอ่ะ มันสับได้แค่ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เฮ้ย จะพูดอะไรวะเนี่ย โอ้ย <coughs> ถ้าผมได้คาคู่นะบอกไว้ บอกเลยว่าที่หนึ่งแล้ว เออ แต่นี้คา คาเดียวไง ผมต้องพย ตอนนี้คือผมพยายามหาคาคู่นะ คาอีก อีก อีกกระบอกนึง เฮ้ย เหมือนเห็นคนแวบๆ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า คือภาพเบลออะ ตอนผม ผมเล่นหนึ่งภาพไม่เบลอนะ แต่อัดคลิปแล้วมันเบลอ เดี๋ยวต้องย่องอะ เจอคน เงียบไว้ มัน มันไม่ มันไม่ได้ยินเสียงในเกมใช่ไหมทุกคน ไม่ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ คือเสียงเงียบมาก ตอนนี้คือผมได้ยินเสียงเท้านะ แต่ผมไม่รู้ว่าในคลิปมันได้ยินหรือเปล่า คือแบบ อืม ไม่รู้เป็นอะไร ผมต้องดูก่อนเผื่อโดนหลอยหลังพวกนี้ โอ๊ย เอ้ย เมื่อไหร่จะโผล่มาอยากได้คิวละ ทุกคนคือมันแหลกอ่ะ แหลกเกินอ่ะ อืม ผมไม่รู้ว่าในคลิปมันแหลกไหม แต่คือ ตอนผมเล่นคือแหลกอ่ะ คือ ยังไงไม่รู้อ่ะ เออ แหลก ดูหันคือแบบ อือหือ หน้า หน้าหมั่นไส้มาก <laughs> อุ๊ย นี่ไงมาแล้ว โอ้โห ยิงช้าไปหน่อย ยิงโดนแค่นัดเดียวเอง โอ๊ย โอ๊ย โดนยิง มี มีอีกตัวนี่ว่า มันมีอีกตัวแอบอะ น่าจะอยู่บ้านแอล ตอนนี้คือ โดน โดนสองลุมหนึ่งละ กดตัวนึง กดตัวนึงหลอยหลังนี่แหละ เนี่ยผมได้ยินเสียงเท้าแบบวิ่ง วิ่ง วิ่งวน น่าจะอยู่ด้านบนนะ ทุกคนครับ ผมขอโทษเมื่อกี้ด้วยนะ พอดีว่า อืม ผมเผลอตัดออกอะ ทุกคนเลยไม่เห็น เมื่อกี้คือผมตายนะ อืม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ต่อเลย เอาแล้ว มาแล้ว กระโดดลงสิครับ รออะไร เดี๋ยวผมจะลงบ้านเยอะๆพวกนั้น ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือผมเล่นไปงั้นอะ ไม่รู้อะไรเลย มา โอ้ โอ้ ทุกคนคือแบบมันแหลกเกินอ่ะ แหลกอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวต้อง ต้องทำให้มันลื่นละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาวิธีนะทุกคน คือมันแหลกมากอ่ะ ดูดูดู อุ้ย เออ เออ แหลก แหลกมาก เนี่ย ทุกคนคือแบบ ผมเดินไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ไม่ชอบเลย ทำไมมันแหลกจังอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ มันเหตุผลมันมาจากไหนวะเนี่ย มันแหลกมาจากไหน สวยได้สอง สองแปดนัดละ โอ้ย โอ้ย แหลก โอ้ยแหลก แหลก โอ้ย คลิปนี้อาจจะแหลกหน่อยนะทุกคน สวยได้สองของอ่ะ อุ๊ย โอ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจปืน โอ้ย โอ้ ไม่ได้ไอ้วอลเลยอ่ะทุกคน คือแบบ ผมตายแน่เลย รอบนี้คือผมตายไว้แน่เลย อือหือ โอ๊ย เออ โอ้โห โอ้โห เล่นไม่ได้เลยอะ คือแบบเล่นไม่ได้จริงๆนะ โอ้ย จะเล่นได้ไง โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีละ คือแบบเล่นไม่ได้เลย ถ้า ถ้าผมหลุดคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะ มันต้องมีแหละ ต้องมีบ้างแหละ หลุดคำหยาบพวกเนี้ย แต่ผมขอโทษจริงๆนะ <laughs> อาจจะหลัก อาจจะหลุดคำหยาบ เออ แต่ผมก็ไม่น่าพูดคำหยาบเยอะหรอก อืม ไม่ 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 น่าจะไม่ค่อยมีแหละ แต่ขอโทษไว้ก่อน <laughs> อุ๊ย เลือดลด โอ้โห ทุกคนคือแบบ อื้อหือ อื้อหือ เล่นไม่ได้ มันจะเล่นยังไงดีเนี่ย ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะ บางครั้งก็อาจจะแบบเงียบๆนะ คือ เอาง่ายๆคือไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> โอ้ย ตอนนี้คือต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ผมเป็นคนแบบต้องฟาร์มของให้เยอะๆก่อนค่อยบวก เฮ้ย แต่ถ้าเจอคนจริงๆก็คือผมจะแบบย่องๆนะ แอบ แอบหลอยพวกเนี้ย <laughs> โอ้ย มัน มันเล่นไม่ได้เลยว่ะ ผมเกลียดตรงนี้แหละ เล่นไม่ได้เลยอะทุกคน โอ้ย ไอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เล่นไม่ได้เลย ใครที่ดูผมช่วย ช่วยกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ คือผมมีคนติดตามน้อยมาก ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่ เออ ผมอาจจะลงคลิปแค่ แต่ผมก็จะกลับมาลงคลิปอีก แต่ก็ลงคลิปไม่ค่อยเยอะหรอก มัน อุ๊ย พับ มัน มันแล้วแต่อารมณ์อะ แล้วแต่อารมณ์ที่จะลงคลิปพวกเนี้ย อืม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมต้องเล่น เล่นเกมก่อน โอ้ย คือแบบ โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไปไม่เป็นเลยงานนี้ โอ้โห ดับเบิลแหลก <laughs> โอ้โห สุดยอด ผมไม่รู้ว่า ในผมอัดคลิปแล้วในคลิปมันจะแหลกหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะแหลกแหละ ดูจาก การ การ การเล่นของผมแล้วคือแบบเดินไม่ไหว <laughs> มันก็น่าจะแหลกแหละ เดี๋ยวแอบก่อน เฮ้ย กระโดด แบบ เราต้องฟาร์ม ฟาร์มไปเรื่อยๆ ที่จริงผมแค่นี้ผมก็ได้แล้วนะ แต่คือผม ไม่รู้พยายาม พยายามหาเลือดมั้ง ใช่หาเลือดแหละ คือเลือดเหลือ เลือดเลือดมีแค่สามอ่ะ อ่ะ ได้อีกของละ ไปด้านล่าง เฮ้ย แป๊บ เจอคน อุ๊ย เกือบ มันไม่เห็นอยู่แล้วเปล่า <laughs> แอบก่อน แอบก่อน เราต้องหาวิธีลอย เราเป็นคนใจเย็นๆ แต่กลัวโดนลอยเองอะ <laughs> โอ้ย <laughs> ช่วงนี้คอผมไม่ค่อยดีเลย พูดไม่ค่อยได้ พูดแบบ ไปเรื่อยๆลม มันก็ออก ออกแต่ลม มันเข้าบ้านเหลืองแล้ว เขาเรียกว่าบ้านเหลืองหรือเปล่า <laughs> เห็นมันเป็นสีเหลืองอะนะ ผมกลัวโดนลอยอะ อยู่ตรงนี้กลัวโดนลอยมาก ต้องดูก่อน ย้ายฝั่งแป๊บ เพื่อความมั่นใจ อุ้ย มันกำลัง มันกำลังบวกกับคนอื่นอยู่ ต้องหาวิธีแล้ว จะหาวิธียังไงให้ฆ่ามันได้นะ คือ โอ้ย ผมฆ่าไม่ได้แน่เลยอะ น่าจะฆ่าไม่ได้แหละ ดู ดูจากทรงก็คือแหลกมาก <laughs> แค่หันหลังก็รู้เลยว่า โอ้โห คือผมเล่นในโทรศัพท์คือแหลกมากนะ แต่ไม่รู้ในคลิปมันจะแหลกหรือเปล่า อืม เดี๋ยว เฮ้ย ใช่คนไหมวะ ไม่ใช่แหละ ตาลายไป เดี๋ยว เดี๋ยววิ่งไปดูก่อน เมื่อกี้เห็นบวกกันน่าจะตายแล้วแหละ ต้องใจเย็นๆ โอ้โห ข้างหลังเต็มเลย แต่ไม่เป็นไรมันไกล เพื่อความมั่นใจโยนระเบิดไป สวย มันอยู่ มันอยู่ โยนไปอีกลูก ตาย ตาย สวย ตาย <laughs> ตายจริงด้วย อ๋อ นี่ไงศพมัน โอ้โห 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 อืม ของเยอะมาก แต่คือแบบ มันแหลกไปด้วย <laughs> อืม โอ้โห ไอ้วอสวยได้อยู่ ได้ละ ได้ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ กัญชาเปล่า ใช่ กัญชา มา ผมได้กัญชามาแล้ว เก็บเหรียญไปด้วยดีกว่า ผมก็ไม่รู้เก็บเหรียญไปเพื่ออะไรนะ แต่ผมก็กะจะเอาไปแลกแหละ แลก เขาเรียกว่าอะไร โดรน อืม ผมจะเอาไปแลกโดรนนะ แต่ ไม่ ไม่รู้จะไป จะไปตอนนี้ จะไปตอนไหนดี กลัว กลัวคนอยู่ด้านนอกซะเหลือเกิน โอ้ย ทุกคนถ้าภาพ ภาพมันแหลกหรือยังไงผมขอโทษด้วยนะ คือแบบผมอ่านแล้วมันชอบแหลกอะ ผมเล่นมันก็แหลกเหมือนกัน เฮ้ย คนมา เอาไม่ตาย โอ้โห โดนหัว ไม่ตายอีก มา มา มาดิครับ โอ้โห โอ้โห แหลก สุดยอด สุดยอดความแหลก โอ้โห ยิงไม่โดน มันกระโดดหน้าต่างไปแล้ว แหลก แหลกมาก ทุกคน แหลกมาก ยิงไม่ตายเลย กระโดด ปุ๊บ เฮ้ย มันโผล่มา ยิง โอ้โห แหลก แหลกสุดเกิน ยิงไม่โดนเลย โอ้ย โอ้โห เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย เฮ้ย กระโดดเข้าหน้าต่าง ปุ๊บ กระโดดขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ มันอยู่ด้านหลังแน่นอน นั่นไงปั๊มยาอยู่ โยนระเบิดมาแล้ว กระโดด หลบยิง โอ้โห สุดยอด แหลกเหลือเกิน บังแม่ง <laughs> ออกไม่ได้แล้วงานนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เกือบตาย สวย ตั้งให้บอสได้ดีอยู่ โอ้โห คิดว่าจะตายแล้ว มันแหลกทุกคน ถ้ามันไม่แหลกผมฆ่ามันได้แล้ว คือแบบแหลกมาก เดี๋ยวโยนระเบิดก่อน ตรวจ ตรวจสอบเพื่อความปลอดภัย โอเคมันไม่มี เดี๋ยวผม ต้องยิงไอ้วอลลูกนี้ ออก ผมดู มันอยู่ไหนวะ เปิดโดรนครับเพื่อความมั่นใจ เอ้ามันหนี มันไปอยู่บ้านอีกหลังอ่ะ ผมต้องตามละ เป็นคนกันแล้วไม่ปล่อยอะนะ <laughs> มันน่าจะอยู่บ้านด้านหน้าแหละเห็นไอ้วอ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ๊ยเจอคนอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะมันคนละตัวหรือเปล่าตัวนี้มันเป็นผู้หญิงอะ แล้วเมื่อกี้ผมเจอเป็นผู้ชายนะ น่าจะตายให้ตัวผู้หญิงแหละ แบบต้องส่องก่อน เอ๊ะมันจะโดนมาไหมวะ โยนระเบิดเพื่อความมั่นใจ ตุ้มโอ้โหลบลบแค่เจ็ดจะลบไปเพื่ออะไร <laughs> ลบเยอะกว่านี้ก็ได้ ต้องด่วน นี่มันจะกระโดดทางไหนนะ กลัวกลัวอยู่บ้านมันก็กลัวโดนหลอย เพราะมันมีที่ออกออกอันนั้นอยู่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ต้องแอบหลังรั้วกันดูกัน ดูเชิง ไม่มีระเบิดแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมวิ่งไปไปเข้าไปในบ้าน <coughs> ไปหาก่อนว่ามีระเบิดไหม เหมือนสมนี้เคยเห็นระเบิดอยู่นะ หรือว่าเอาไปหมดแล้ววะ อุ้ยสวยเออนั่นไงมีระเบิดลูกนึง ทิ้งทิ้งระเบิดแฟลชก่อน ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบระเบิดแฟลชนะเฮ้ยเดี๋ยวมันมา ยิงโอ้โหเกือบตาย โอ้ไม่ตาย อุ้ยแหลกทุกคนอ๋อ เชย โอ้โห เสียดาย เสียดายมากคือแบบแหลกเกินอะ เหมือนเมื่อกี้ผมหลุดหยาบไปนะ <laughs> ถ้าผมหลุดคำหยาบไปต้องขอโทษด้วยนะ มาทุกคน ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะบ๊ายบาย